ครับ สวัสดีครับน้องๆครับ วันนี้ศุกร์ปันสุขของเราก็เป็นวันศุกร์ที่ 28 สิงหาคมนะครับ สถานการณ์โควิด -19 ตอนนี้นะครับถึงแม้ว่าในประเทศของเรานะครับจะดูแล้วก็ยังน่าจะไว้วางใจได้นะครับแต่ว่า รอบๆประเทศของเรานะครับก็ยังน่าเป็นห่วงอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ ยังประมาทไม่ได้เลยนะครับก็ดูง่ายๆนะครับดูเพื่อนบ้านของเรานะครับเกาหลีนะครับ ขนาดมีระบบการป้องกันอะไรที่ดีนะครับพอระลอก2มานี่ตอนนี้ยังหาสาเหตุที่ชัดเจนไม่ได้เลยนะครับว่าเกิดขึ้นจากอะไรนะครับแล้วก็มีการแพร่ระบาดรอบ2ขึ้นไปซึ่งก็จะทำให้เราลำบากขึ้นไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นก็ ให้พวกเรายังคงมาตรการต่างๆไว้ด้วยนะครับเพราะว่าล่าสุดที่ผ่านมานะครับทางคณะอนุกรรมการบริหารศาลปกครองนะครับด้านการป้องกันและการบริหารสถานการณ์โควิด -19 เนี่ยนะครับก็ได้มีมติออกมาแล้วนะครับว่า ให้มีการขยายเวลาในเรื่องของมาตรการการป้องกันและการปฏิบัติงานที่บ้านเนี่ย ขยายออกไปอีกจนถึงวันที่ 30 กันยายนนี้นะครับแล้วก็ ในส่วนที่การทำงานที่บ้านนะครับตอนนี้ต้องเข้มข้นขึ้นนะครับก็มีว่าต้องมีการกำหนดตัวคนทำงานที่บ้านแล้วก็จัดทำบันทึกการมอบหมายงานให้ชัดเจนนะครับตรงนี้นะครับเพราะว่าเราต้อง ตามที่พี่ได้ให้นโยบายไว้นะครับงานได้ผลคนปลอดภัยใส่ใจประชาชนด้วยนะครับแล้วสำหรับกรณีคนที่มาทำงานที่ทำงานนะครับตอนนี้ตั้งแต่1 กันยายนเป็นต้นไปนะครับก็ เราก็ยังให้มีการทำงานเหลือเวลาได้อยู่นะครับแต่ว่าในเรื่องของการแสดงตนตอนนี้ต้องให้เริ่มดำเนินการแล้วนะครับว่ามาทำงานเมื่อไหร่กลับเมื่อไหร่กันนะครับ อีกเรื่องนึงครับเป็นเรื่องที่พี่อยากจะสื่อสารกับพวกเรานะครับก็คือว่า เรามีการสื่อสารประชาสัมพันธ์โดยสำนักประชาสัมพันธ์ที่เขามีการตอนนี้มีการพัฒนาระบบเสียงตามสายแบบเรียลไทม์แล้วนะครับก็คือว่าสามารถที่จะรับฟังกันได้ทั้งในส่วนกลางในส่วนกลางก็คือที่เรามีอยู่ด้วยกัน3แห่งก็พร้อมๆกันเลยรวมไปถึงภูมิภาคนะครับก็สามารถรับฟัง งานเสียงตามสายนี้ได้ผ่านทางเครื่องคอมพิวเตอร์ของตัวเองได้นะครับในช่วงเวลาเดียวกันเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ทางสำนักประชาสัมพันธ์เขาก็มีการแจ้งเวียนหน่วยงานไปแล้วนะครับว่ามีการจัดทำตารางการออกอากาศเสียงตามสายเป็น3ช่วงนะครับช่วงเช้าก็เป็นเวลา 8:50 น.จนถึง 9 นาฬิกานะครับกลางวันก็เที่ยงถึงบ่ายโมงนะครับตอนเย็นก็ 16:20 น.จนถึง 16:30 น.นะครับก็ รับฟังได้พร้อมๆกันเลยนะครับทั้ง ส่วนกลาง3แห่งแล้วก็ภูมิภาคด้วยนะครับอีกเรื่องหนึ่งที่จะมานำฝากน้องๆนะครับก็คือว่าเรื่องงบประมาณปี 64 นะครับ ที่สัปดาห์ที่แล้วนะครับที่ได้มีการไปชี้แจงคณะอนุกรรมาธิการถึง3ชุดด้วยกันนะครับรวมไปถึงกรรมาธิการใหญ่ของสภาผู้แทนราษฎรนะครับสรุปว่า งบประมาณของเราทั้งหมด 2,471 ล้านบาทเศษนะครับ ไปชี้แจงแล้วถูกตัดงบประมาณไปเพียง 100,000 บาทเท่านั้นนะครับแต่ว่าทุกโครงการนี้ยังอยู่ทั้งหมดนะครับก็คือเราก็มาบริหารจัดการเงินที่ถูกตัด 100,000 ไปเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้น ทุกงานทุกโครงการที่นำเสนอมาแต่ละหน่วยงานเนี่ยนะครับเริ่มสตาร์ทได้เลยนะครับที่พี่บอกว่าให้เร่งเสนอโดยเฉพาะในเรื่องของแผนการจัดซื้อจัดจ้างนะครับให้รีบเสนอขึ้นมาเลยนะครับแล้วก็ ให้การบ้านไปว่า TOR ของทุกหน่วยงานนะครับที่ได้รับงบประมาณไปนะครับต้องส่งมาให้ได้ภายใน 30 กันยายนนี้นะครับเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเราเร่งทำงานนะครับงานก็จะไปถึงมือประชาชนได้เร็วขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นพวกเราต้องเร่งตรงนี้นะครับเพราะว่าพี่บอกแล้วว่าเรามีโครงการศาลปกครองของประชาชนรองรับกันอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็ ศาลปกครองของประชาชนวันนี้นะครับไปพบกับ ศาลปกครองสุพรรณบุรีได้เลยครับเชิญครับ
ศาลปกครองสุพรรณบุรี ตั้งอยู่เลขที่ 333 หมู่ 6 ถนนเลี่ยงเมือง 357 ตำบลสนามชัย อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี เปิดทำการเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2561 เป็นศาลปกครองชั้นต้นในภูมิภาคแห่งที่ 12 มีเขตอำนาจครอบคลุมจังหวัดสุพรรณบุรี และจังหวัดกาญจนบุรี อัตรากำลังประกอบด้วย ตุลาการ 5 ท่าน และเจ้าหน้าที่ 41 คนในการปฏิบัติงาน สำนักงานศาลปกครองสุพรรณบุรี ได้พัฒนาคุณภาพการบริการประชาชน ตามมาตรฐาน และมาตรการการป้องกัน และควบคุมการระบาดของโควิด-19 โดยได้ดำเนินกิจกรรม ภายใต้โครงการศาลปกครองของประชาชน ในด้านต่างๆ ดังนี้ สำนักงานศาลปกครองสุพรรณบุรี จัดให้มีเจ้าหน้าที่พี่เลี้ยงให้การต้อนรับ ดูแล แนะนำให้ความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับขั้นตอนการขอรับบริการ ตั้งแต่ขั้นตอนแรก จนกระทั่งสิ้นสุด เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวก แก่ประชาชน ผู้เข้ามาติดต่อขอรับบริการ อีกทั้งมีบริการบอร์ดความรู้ กระบวนการพิจารณาคดีปกครอง แผนพับ QR Code เกี่ยวกับศาลปกครอง สแกนง่าย เข้าใจได้โดยทันที เพื่อเป็นการให้ความรู้ ความเข้าใจ แก่ประชาชนผู้เข้ามาติดต่อรับบริการอีกทางหนึ่ง สำนักงานศาลปกครองสุพรรณบุรี ร่วมกันปรับภูมิทัศน์ บริเวณรอบศาล ให้มีความสะอาด ร่มรื่น น่ามอง เป็นที่สะดุดตาของผู้พบเห็นยามสัญจรผ่านไปมา เนื่องจากศาลปกครองสุพรรณบุรี ตั้งอยู่ถนนวงแหวนสุพรรณบุรี 357 รอบนอก ซึ่งค่อนข้างห่างจากตัวเมืองและชุมชน พวกเราจึงตั้งใจพัฒนาสภาพแวดล้อม ปรับทัศนียภาพ ด้านนอกอาคาร ให้มีความสวยงาม น่าจดจำแหล่งที่ตั้งยามพบเห็น ตลอดจนภายในอาคาร ให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย สะอาด ถูกสุขลักษณะ สุขภาวะ ตามมาตรการลดความเสี่ยงการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 เพื่อเป็นการดูแล ป้องกัน ให้เกิดความปลอดภัยแก่ประชาชนผู้เข้ารับบริการ และบุคลากรผู้ปฏิบัติงาน ด้วยความห่วงใย ใส่ใจ สำนักงานศาลปกครองสุพรรณบุรี จัดจุดบริการน้ำดื่ม บริเวณห้องโถงภายในอาคาร ด้านในห้องปรึกษาคดี หน้าห้องพิจารณาคดี ให้กับประชาชนผู้เข้ารับบริการ ได้รับความสะดวก ความสบายใจ ยามเดินทางมาติดต่อยังศาลปกครองสุพรรณบุรี สำนักงานศาลปกครองสุพรรณบุรี จัดเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารผ่านสมาร์ททีวี ตามผังรายการ สื่อวิดีทัศน์ ผ่านสมาร์ททีวี ที่กำหนดขึ้นตามวันช่วงเวลาที่เหมาะสม โดยจัดเนื้อหาความรู้เกี่ยวกับศาลปกครอง คดีปกครอง ขั้นตอนการฟ้องคดีปกครอง ประชาสัมพันธ์นัดนั่งพิจารณาคดีที่สำคัญ ให้แก่ประชาชนผู้เข้ารับบริการ รับชม รับฟัง ระหว่างรอรับบริการจากเจ้าหน้าที่ เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ เผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร การทำงานของศาลปกครอง ที่ต้องการเข้าถึงประชาชนอย่างแท้จริง อีกทั้งมีช่องทางข่าวสารศาลปกครองสุพรรณบุรี ที่อัปเดตเป็นประจำ ผ่านเว็บไซต์สำนักงานศาลปกครองสุพรรณบุรี และโซเชียลเน็ตเวิร์กกิ้งในรูปแบบของ Facebook สำนักงานศาลปกครองสุพรรณบุรี ที่เผยแพร่ความเคลื่อนไหว การปฏิบัติงาน ความรู้ทางปกครอง ข่าวสารของสำนักงานศาลปกครองสุพรรณบุรี ให้ประชาชนรับรู้เป็นประจำ ห้องสมุดสำนักงานศาลปกครองสุพรรณบุรี เป็นศูนย์รวม องค์ความรู้ด้านกฎหมายมหาชน มีทรัพยากรสารสนเทศ ทั้งภาษาไทย และภาษาต่างประเทศ เอื้อต่อการพัฒนาศักยภาพของบุคลากร สำนักงานศาลปกครองสุพรรณบุรี เพื่อให้เกิดความเชื่อมั่นในการพิจารณาคดี ซึ่งสะท้อนภาพลักษณ์ของผู้ปฏิบัติงาน มีการปรับปรุงห้องสมุด เพื่อนำไปสู่การพัฒนาศูนย์การเรียนรู้แบบยั่งยืน โดยนำระบบฐานข้อมูล Matrix System Guide มาบริหารจัดการ อีกทั้งมีการปรับเปลี่ยนบรรยากาศ สภาพแวดล้อม ของห้องสมุด ตามช่วงเทศกาลต่างๆ เป็นประจำสม่ำเสมอ เพื่อหวังให้เป็นแหล่งศึกษาค้นคว้า แก่ประชาชน บุคคลภายนอก ให้ได้รับความรู้ที่ทันสมัย ทันต่อเหตุการณ์ตลอดเวลา สำนักงานศาลปกครองสุพรรณบุรี เปิดช่องทางสื่อสารออนไลน์ ในรูปแบบของไลน์โดยใช้ชื่อว่า เปิดบ้านศาลปกครอง โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อสร้างเครือข่ายศาลปกครองในระดับท้องถิ่นและเยาวชน ในพื้นที่เขตอำนาจศาลปกครองสุพรรณบุรี เพื่อให้เป็นผู้เผยแพร่ความรู้ เกี่ยวกับศาลปกครอง คดีปกครอง การดำเนินงานของศาลปกครอง ในระดับชุมชน หรือสถานศึกษาต่อไป และนี่คือกิจกรรมทั้งหมด ภายใต้โครงการศาลปกครองของประชาชน ในด้านต่างๆ ที่สำนักงานศาลปกครองสุพรรณบุรี ได้พัฒนาคุณภาพการบริการประชาชน ตามมาตรฐาน และมาตรการการป้องกัน ควบคุมการระบาดของโควิด -19 สำนักงานศาลปกครองสุพรรณบุรี ปฏิบัติงานด้วยความสุจริต โปร่งใส ตั้งใจใฝ่รู้ เชิดชูงานศาล และบริการด้วยใจ
เพราะชีวิตนั้นมีเพื่อเรียนรู้ อาจจะพบ สุขและทุกข์ปนกันไปไม่ว่าใครคงไม่ต่างกัน ก็เหมือนทุกครั้งที่เราเคยหกล้ม เพื่อจะลุกขึ้นยืนใหม่พร้อมเดินก้าวไปให้มันคงกว่าเดิม บางครั้งน้ำตาที่รินไหล อาจจะทำให้รอยยิ้มที่หายไปหวนคืนมาอีกครั้ง ยังมีแสงส่องจากทิศตะวันออก สาดไปทั่วแผ่นฟ้าพาให้ความมืดมิดนั้นจางไป โลกยังหมุน ให้เราพบเจอวันใหม่ แม้ในคืนเหน็บหนาวขอเพียงไม่หวั่นไหวแสงตะวันคงจากเราไป แค่ไม่นาน ยังมีดาวพรางพราวให้มองเห็น ในค่ำคืน บนแผ่นพื้นฟ้าสีดำที่ช่วยนำทางให้เรา สุดท้ายน้ำตาคงเหือดหาย และชีวิตก็จะพร้อมเริ่มต้นใหม่ให้สวยงามอีกครั้ง ยังมีแสงส่องจากทิศตะวันออก สาดไปทั่วแผ่นฟ้าพาให้ความมืดมิดนั้นจางไป โลกยังหมุน ให้เราพบเจอวันใหม่ แม้ในคืนเหน็บหนาวขอเพียงไม่หวั่นไหวแสงตะวันคงจากเราไป แค่ไม่นานชีวิ ตคนเราย่อมมีทั้งดีและร้าย อยู่ที่ใจของเรามองเห็นความงดงาม ที่มีได้ไหม ยังมีแสงส่องจากทิศตะวันออก สาดไปทั่วแผ่นฟ้าพาให้ความมืดมิดนั้นจางไป โลกยังหมุน ให้เราพบเจอวันใหม่ พ้นค่ำคืนเหน็บหนาวถ้าเราไม่ถอดใจแสงสีทองจะทอประกายที่ปลายฟ้า